สี่ห้าแสนเนี่ยเจ้าได้อยู่
เนาะเป็นน้ำหวานเพื่อสุขภาพกินแล้วก็จอยเนาะนี่เลยหุ่นเนาะนี่แหละ
Oh my god! สบายดีดอนเด้อ
โซโลเด้อ
มื้อนี้พอสองคนเนาะก็ไปฟิตเนสมา
แม่น
แล้วเฮาก็สิมาแวะ
ตลาดของกินสุกทาดหลวงเนาะเพราะว่าหิวแฮงตัวนี้น่ะ
เออ
มาเบิ่งว่าเป็นหยังมีหยังเป็นแต่ซื้อกินแน่
เออแล้วเฮาก็สิมาถามแม่ค้าชาวขายอยู่นี่ว่าเอ่อเอิ้นว่าลูกค้ามาซื้อแต่ละมื้อนี่หลายบ่หรือว่าหลายหน่อยประมาณส่ำใดแล้วก็ต้องขายได้กำไรเท่าไหร่จึงจะอยู่รอดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
แม่นอ่าเศรษฐกิจฝืดเคืองสิเนาะ
นี่เลยเนาะร้านทำอิฐของเฮาเฮาจะถามเอื้อยเพิ่นว่าอ่าเพิ่นขายเกี่ยวกับหยังซะสิเดาซะเนาะสบายดี
โอ้ย
ขอถามแหน่ว่าร้านเฮานี่ขายเกี่ยวกับหยังเจ้า
มีปีกไก่ตีนไก่มีหนังแล้วก็มีขาเจ้า
อ่าขออนุญาตถามว่าเฮาขายนี่เฮาขายเฮาขายเป็นแบบใดราคาจังได
อ๋อขาไก่น่องละสิบห้าเจ้าปีกอันละพันตีนไก่หานซาวเจ้าหนังไก่สิบพัน
โดยอ่าคำถามหนึ่งก็คือเศรษฐกิจแบบนี้เอื้อยคิดว่าต้องขายได้กำไรมือหนึงประมาณเท่าไหร่จังสิอยู่รอด
สี่ห้าแสนเนี่ยเจ้าได้อยู่
ทุกคนเนาะขาได้มาตลาดทาดวงก็อยากให้มาอุดหนุนเพิ่นเนาะไก่ทอดโดเดสสูตรหาดใหญ่อ่าฝากในอยเด้อบ๊ายบายเออเข้าใจเลย
สบายดี
โดยสบายดี
โดยอันนี้เอ้ยไข่อหย่างนี่
เกาอีสานเจ้า
กบอีสานขายที่ไหนเอ้ย
กับละสามสิบพันเจ้า
ครับหนึ่งสามสิบกีบ
โดย
เขามีคำถามต้องขายเครื่องมือหนึ่งเท่าไหร่จึงสิได้กำไร จึงจึงมันจึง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 สิอยู่รอด
ห้าแสนขึ้นเจ้า
ห้าแสนขึ้น โอ้ถือว่าห้าแสนถือว่ายากบ่
กากะบ่ยากเพราะว่าคนหลายตลาดมีคนหลาย
ต้องถามเพิ่นว่าอันกำไรสูงสุดมื้อหนึงเท่าไหร่กับกับน้อยสุด
สูงสุดก็เจ็ดแปดแสนกับน้อยสุดก็สี่ห้าแสน
เศรษฐกิจแบบนี้นี่ได้ขายดีบ่เดี๋ยวนี้
ขายดีจ้ะเพราะว่าตลาดนี้มันคนหลายเจ้า
ฝากห้านเพิ่นแน่เด้อนี่เด้อไส้กรอกอีสาน
เฮาต้องได้กำไรประมาณเท่าไหร่จังจะอยู่รอดในเศรษฐกิจแบบนี้
ต้องอย่างต่ำสามล้านจึงจะอยู่รอดแมนต่ำสุด
ว่ามือหนึงเฮาขายได้สูงสุดนี่ประมาณเท่าไหร่
อ่าเฉพาะสาขาทาดหลวงเนาะเฮามาเปิดใหม่ เดี๋ยวนี้ยอดก็อยู่อ่าประมาณ สามสี่ ล้านอ่าถ้าสมมติเขาว่าจะมาเปิดอ่าสี่ห้ามื้อนี่สำหรับสาขาตัวนี้ แต่คือกับตัวอยู่สาขาสีหอมหันห้าหกล้านต่อมือ
รู้สึกว่าลูกค้าจะมาหลายในยอดผู้นี้เพราะว่าเฮาเห็นใน TikTok เนาะเฮาได้ตามมา เดี๋ยวเดี๋ยวผู้นี้นี่คือว่าฮอตแฮงในการกินแบบเสียงแล้วแบบสุดยอดเลยตัวนี้อ่ะๆให้เราบอกหน่อยนึงเกี่ยวกับอาหารนี่นะ
สบายดีก็คือฮาน้ำหวานปิงเฟิร์นของเราเนาะเป็นน้ำหวานเพื่อสุขภาพกินแล้วก็จอยเนาะนี่เลยหุ่นเนาะนี่แหละ
Oh my god! เดี๋ยวอยากรู้ว่ารสชาติเป็นแนวใดคือรู้สึกว่ากินนี่แซ่บแฮง
texture มันว่าแบบมันเป็นของกินลิ้นที่เป็นแบบทั้งกินเพื่อสุขภาพได้แล้วก็สามารถกินแล้วก็อยู่อิ่มท้องได้เพราะมันคือหมอน้อยบ้านเราเลยรสชาตินะมันจะหวานกับพวกท็อปปิ้งแล้วก็น้ำเชื่อมที่ใส่
มีสองราคาเนาะมีราคาสองห้าพันแล้วก็สามสิบห้าพัน
ฝากให้เด้อห้านน้ำหวานเพื่อสุขภาพ
ອ່າ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ໂດຍ
ມີກຸ້ງ ປູ ປາໝຶກ ມ່ອນ ເປັນກຸ້ງດອງ ປູດອງ ແລ້ວກໍຫອຍນາງລົມ
ອືມ ດຽວລາຄາດິ
ອ່າ ກຸ້ງປູແມ່ນຢ່າງລະຫ້າສິບຄືກັນເບິດ ໝຶກຫົກສິບ ມ່ອນເຈັດສິບ ແລ້ວກໍແຊລມອນ ບໍ່ແມ່ນ ຫອຍນາງລົມສີ່ສິບ ຫ້າ
ເອ ີ
ມື້ ມື້ລະສາມລ້ານກໍກຸ້ມແລ້ວ
ມື້ສາມ ລ້ານບໍ່
ກຳໄລ นี่แม่นกำไรหรือว่าทางต้น
ທັງຕົ້ນທຶນທັງກຳໄລ
ເອີ ຕ້ອງໄດ້ຂາຍປະມານສາມລ້ານເນາະ
ອ່າ ຢາກຖາມວ່າມື້ໜຶ່ງນີ້ຂາຍໄດ້ສູງສຸດເທົ່າໃດ ແລ້ວກໍໜ້ອຍສຸດເທົ່າໃດ
ສູງສຸດ ສູງສຸດກໍປະມານບໍ່ເກີນສີ່ລ້ານເນີ່ຍ ສາມສີ່ລ້ານ
ໂອ້ ກໍຖືວ່າຫຼາຍຢູ່ເນາະ ຕ່ຳສຸດເດ
ຕ່ຳສຸດກໍລ້ານແຫຼະ ລ້ານ ນິດ ຕົ້ນໆ
ລ້ານ ໜຶ່ງ ລ້ານໜຶ່ງ ດຽວຝາກຮ້ານເລີຍເນາະ ຮ້ານ ຮ້ານຫຍັງ
ຮ້ານທະເລດອງຍຳແຊບສະໜັ່ນ
ອໍ ເຈົ້າຂອງຮ້ານກໍຈະໄດ້ອ່ານ
ເຮັດປ້າຍໃໝ່ເລີຍບໍ່ ຈື່.
ໂອ້ ອ່າ ສະບາຍດີ
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ໂດຍ ອັນຂາຍຫຍັງແນ່ນີ້
ອ່າ ເຮົາຂາຍເປັນຂະໜົມຈີບ ແລ້ວກໍເປັນໝູຍໍເຈົ້າ ຈະມີກ່ອງຊາວຫ້າພັນ ແລ້ວກໍສາມສິບພັນ ຊາວຫ້າຈະໄດ້ສິບກ້ອນ ສາມສິບໄດ້ສິບສາມກ້ອນ
ອືມ ຂາຍຫຼາຍສຸດໃນມື້ເທົ່າໃດ ເອົາ
ຫຼາຍສຸດວ່າມື້ໜຶ່ງປະມານເຈັດສິບແປດສິບກ່ອງ
ຕ້ອງຂາຍໄດ້ສ່ຳໃດຈຶ່ງຊິຢູ່ລອດໃນເສດຖະກິດຊິ
ອ່າ ປະມານມື້ໜຶ່ງປະມານສອງລ້ານປາຍຈັ່ງຢູ່ໄດ້
ວ້າ ສອງລ້ານປາຍເນາະ ເອີ ຂາຍດີແພງອີກ
ຝາກຮ້ານຂະໜົມຈີບນັ້ນເດີ້ ຮ້ານແກ້ວພູວົງຕິ່ມຊຳຢູ່ສາຂາທາດຫຼວງ.
ສະບາຍດີຄຸນແມ່ ອັນນ່າ ຢາກໃຫ້ຄຸນແມ່ແນະນຳແດ່ວ່າຮ້ານເຮົານີ້ຂາຍຫຍັງແດ່ຊີ້
ໂອ້ ຮ້ານແມ່ຕຸກກະຕານີ້ຂາຍໝູປີ້ນເດີ້ເປັນຫຼັກ ສອງມາແລ້ວກໍທອດປາທູໄທນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍໄສ້ກອກສົ້ມ ໄສ້ກອກຫວານ
ອັນເຮົາຢາກຮູ້ວ່າເຮົາຂາຍມື້ໜຶ່ງນີ້ກຳໄລສູງສຸດເທົ່າໃດ ແລ້ວກໍຕ່ຳສຸດເທົ່າໃດ
ມັນຈະບໍ່ເຫັນວ່າເປັນຍອດກຳໄລ ມັນຈະເປັນເງິນສະສົມວ່າເພິ່ນໂອນເຂົ້າເທົ່ານີ້ເທົ່ານັ້ນ ເຫັນແຕ່ວ່າຍອດເງິນອອກເທົ່ານີ້ ເຮົາບໍ່ຂາດທຶນ ແຕ່ວ່າມື້ລະໄດ້ເທົ່າໃດ ເຮົາຈະຍັງບໍ່ຕອບບໍ່ໄດ້
ອໍ ໂດຍໆ ສະນັ້ນຂໍຖາມແດ່ວ່າໃນເສດຖະກິດແບບນີ້ ອ່າ ແມ່ຄິດວ່າຕ້ອງຂາຍໄດ້ສູງສຸດເທົ່າໃດຕໍ່ມື້ ຈັ່ງຈະແບບວ່າຈັ່ງຈະແບບວ່າຢູ່ລອດໃນເສດຖະກິດແບບນີ້ນະ
ໂອ້ ອັນນີ້ອັນໃດກໍແພງ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແພງໝົດເນາະ ຖ້າຫາເງິນບໍ່ໄດ້ຮອດມື້ໜຶ່ງຫົກເຈັດແສນລະບໍ່ລອດລູກ
ອໍ ໂດຍ ສະແດງວ່າຫົກເຈັດແສນນີ້ໝາຍເຖິງກຳໄລເນາະ ຕ້ອງໄດ້ຮອດປະມານນັ້ນເນາະ
ແມ່ນລູກ ແມ່ນ ແມ່ນແມ່ນ
ໂດຍໆ ຢາກໃຫ້ຢາກໃຫ້ແມ່ຝາກຮ້ານແດ່ວ່າຍ່າງເຂົ້າມາຈຸດໃດຈັ່ງເຫັນຈັ່ງເຫັນຮ້ານເຮົາຊີ້ນະ
ໂອ້ ອັນນີ້ຮ້ານຕະຫຼາດແລງທາດຫຼວງເດີ້ ເຂົ້າມາໂຊນອາຫານຕອນທາງໃນສຸດເລີຍ ມັນເຈີຮ້ານແມ່ຕຸກກະຕາຕິດຮ້ານຢາເລີຍ ຢູ່ຊ້າຍມື ຮ້ານທີ່ໜຶ່ງເລີຍເຈົ້າ.
ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ໄອດອນກັບໂຊໂລໄປ ເລາະສຳພາດມາແຕ່ລະຮ້ານ ກໍຖືວ່າເອີມີຍອດລູກຄ້າທີ່ກໍຫຼາຍເນາະແຕ່ລະມື້ເນາະ
ແມ່ນ ແມ່ນ ຖືວ່າ ອ່າ ຄົນເຂົ້າມາຊື້ນີ້ຖືວ່າຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ
ເອີ ແລ້ວກໍເອີ້ນວ່າຜົນການຕອບຮັບຫຼືວ່າກຳໄລຂອງແຕ່ລະຮ້ານຈະແຕກຕ່າງກັນເນາະ ເພາະວ່າເອີຄືກຳໄລນີ້ເຮົາ
ຕົ້ນທຶນ
ເອີເຮົາເຮົາຖາມວ່າອ່າໄດ້ກຳໄລເທົ່າໃດຕໍ່ມື້ຈຶ່ງຈະຢູ່ລອດເນາະ ແລ້ວ ແຕ່ລະຮ້ານຈະຕອບແຕກຕ່າງກັນໄປ ເນື່ອງຈາກວ່າ
ອືມ
ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนก็สิต่างกันหั้นนะ
แม่นต้นทุนในการผลิตบ่หรือว่าสินค้าของเจ้าบ่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะบางคนอาจจะเป็นห้างใหญ่แล้วก็ขายเครื่องแพงอาจจะต้องได้
แม่น
ต้องได้ใช้กำไรเพิ่มขึ้นอืมแม่น
กำไรเพิ่มขึ้นกำไรขึ้น แล้วสุดท้ายนี้ก็อยากฝากให้ทุกคนเนาะอ่าใครที่ว่าผ่านการไปกันมาก็อยากให้มาแวะตลาดทาดหลวงเพราะมีแต่อาหารแซ่บๆทั้งนั้นเลยแล้วก็อยากให้มาสนับสนับสนุนแม่ค้าชาวขายชาวลาวเฮานำกันเนาะ
แม่นในยุคที่เศรษฐกิจแบบฝืดเคืองที่เนาะ
อืม อืม
อากะลาวเที่ยวลาวลาวซื้อลาวเนาะเอ
เออนั่นล่ะเออ
อมา
สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราแน่ว่าคลิปต่อไปพวกเราจะไปไสอะไรเฮ็ดคลิปหยังบ๊ายบาย